รู้ไหมถ้าเราเบื่อหน่ายจากการทำงาน เบื่อกับชีวิตจริงที่แสนจะวุ่นวาย ผลวิจัยของประเทศอังกฤษบอกว่าให้เราเดินทางออกไปเที่ยวบ่อยๆ ไปพบเจอผู้คน รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ เพื่อปรับสมดุลในร่างกายให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติ สถานที่ที่เหมาะกับการไปเที่ยวเพื่อปรับสมดุลก็คือป่าและเขา และทั้งหมดนี้คือที่มาของทริปดอยผ้าห่มปกจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวที่วันนี้ผมจะพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศไปกางเต็นท์นอน บนลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นยอดดอยที่มีความสูงเป็นอันดับสองของเมืองไทยครับ ที่นั่นก็คือดอยผ้าห่มปกจังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวตั้งแต่การเดินทางเลยนะครับ ว่าครั้งนี้ผมเดินทางยังไง ไปกับใคร มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราจะหลีกหนีจากชีวิตที่วุ่นวายแบบนี้ครับ แล้วก็ไปใช้ชีวิตช้าๆท่ามกลางธรรมชาติบนยอดดอยผ้าห่มปกด้วยกันครับ ที่ไปบิ๊กซีสะพานควายครับ ที่ว่าที่สะพานควาย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss
โอเคขอบคุณครับพี่
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บิ๊กซีสะพานควายครับ ซึ่งเป็นจุดนัดพบของทริปนี้นะครับ พูดถึงทริปนี้นิดนึงครับทุกคน ผมซื้อทัวร์มาในราคา สามพัน บาทครับ เพราะว่ามีเวลาเที่ยวค่อนข้างน้อย แล้วก็ต้องการความสะดวกในการเดินทาง สตาฟเขาก็จะดำเนินการให้เราหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องการเดินทาง เอกสาร อาหาร แล้วก็อื่นๆครับ เราก็มีหน้าที่แค่มาเที่ยว เที่ยวเสร็จแล้วก็กลับ ก็เป็นข้อดีของการซื้อทัวร์ครับ ถ้าเกิดใครสนใจทริปดีๆแบบนี้ก็เข้าไปสอบถามได้ชื่อเพจนะครับ Journey with Girl ไปเที่ยวกับผีครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกหลายทริปเลยนะ ราคาก็แตกต่างกันออกไป ยังไงก็ไปสอบถามกันดูนะครับ
Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna
ตอนนี้เรามาถึงอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกแล้วครับผม มาถึงตั้งแต่ตอน เก้าโมงนะครับ จุดประสงค์หลักๆที่มาที่นี่ก็เพื่อมาเปลี่ยนรถครับ เพราะว่าผมนั่งรถตู้มา ที่นี่เขาห้ามรถตู้แล้วก็รถเก๋งขับขึ้นนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูรีวิวมาเนี่ยทางมันโค้งแคบชันครับ ก็เลยต้องใช้รถที่มีแรงบิดสูงเป็นรถโฟร์วีลนะครับ แล้วก็ต้องใช้คนขับที่มีความชำนาญครับ รถจะมารับตอน สิบโมงนะครับ ระหว่างที่รอเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบรรยากาศรอบๆอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกครับ
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
พี่แล้วรถคันนี้เช่ากันเท่าไหร่ครับ
เช่าเหรอฮะก็
ใช่
พันพันหกไม่เกินแปดคน
พันหก อ๋อไม่เกินแปดคน
แต่ถ้าเกินก็บวกคนละสองร้อยบาท
โอเคครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถกระบะคันที่อยู่ด้านหลังผมนะครับขึ้นไปที่ลานกางเต็นท์กิ่วลมครับเส้นทางจะมีทั้งหมดสองเส้นทางนะครับเส้นทางแรกจะเป็นเส้นบ้านเล็กในป่าใหญ่ครับระยะทางประมาณสี่สิบกิโลเมตรแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นห้วยบอนระยะทางประมาณสิบแปดกิโลเมตรครับซึ่งวันนี้เราจะไปเส้นห้วยบอนนะครับผมก็ตอนนี้ได้เวลาเดินทางเดี๋ยวเราเดินทางไปที่จุดกางเต็นท์กิ่วลมครับจุดกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
จุดชม วิวกิ่ว ลม
Everything I do so instinctive and so passionate.
เดี๋ยวเราลงไปชมวิวตรงนี้ครับ
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดกางเต็นท์กิ่วลมแล้วครับทุกคน เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ ยังไม่มีกรุ๊ปอื่นขึ้นมาครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์นะครับ เลือกได้ตามใจชอบ
Up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ตกบนยอดดอยผ้าห่มปกนะครับ ระยะทางประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเตรียมตัวแป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มเดินครับ
แล้วกระเป๋าก็ข้างนอกค่ะ
กระเป๋ากันน้ำแล้วกระเป๋ากันน้ำแล้วไม่ประเด็นคือ
ต้องให้ครบทุกชิ้น
คือเสื้อที่มีอยู่ตอนนี้มันเป็นเสื้อแบบน้ำเปล่าเลยตัวใหญ่เพื่อใส่อะไรพอแบบไปที่ที่มันไม่หนาวแล้วมันใส่
สี่ไปห้าไอ้ เดี๋ยว
ประตูทะลุมิติครับ
ตอนประตูไปที่ไหนก็นี่เอง
เดินมาเจอป้ายม่อนวัดใจครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นเนินล้วนๆครับ
Can you take a picture for me?
จุดจุดนี้จะชันที่สุดแล้วในการเดินขึ้นยอด
ดอยผ้าห่มปกมี สองพันสองร้อยแปดสิบห้า แปลว่าเราเหลืออีกกิโลหนึ่ง
อ๋อ
แล้วทำไม
ระยะทางใช่ไหม ไม่ใช่สูงจากระดับน้ำ
ยอดดอยสูง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตร
อ๋อ
ก็คือเดินขึ้นอีกพันหนึ่ง
นี่ มาพักเหนื่อยอยู่ครับ
ตอนนี้ที่แคมป์เราพันเก้าแปดสิบสี่
เอาละครับ
ฉากนี้สวยมากครับ แวะถ่ายรูปกลางป่าครับ
เฮ้ย อย่างเท่ครับ อย่างเท่เลยครับน้องๆสองสั้นหนึ่งสองสั้น
ใบไม้เป็นสีแดงนะครับ
แสงให้ต้นไม้มันแดง
ใบอะไรไม่รู้ครับ
มันไม่ค่อยแดงอ่ะ รักมาก
โว้ว
ตอนนี้ก็ใกล้เดินถึงยอดแล้วครับ ดูวิวตอนนี้ครับ สวยมาก ระยะทางที่เดินขึ้นมา สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับแต่เหนื่อยมากครับ เพราะว่าความกดอากาศต่ำก็เลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกตินะครับผม ถ้าเกิดใครมาก็ฟิตร่างกายมานิดนึงนะครับ นิดเดียวพอ ดูวิวครับสวยมาก ตอนนี้นะครับทุกคนเราเดินมาถึงยอดดอยผ้าห่มปกแล้วครับ ความสูง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตรครับผม
หัวบังอยู่
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
ครึ่งตัว
ตรงนี้เป็นมุมมหาชนครับ วิวสวยมากครับทุกคน
เก๊กอยู่เก๊กอยู่แป๊บนึง
ครึ่งตัวนี่รองเท้าสวยมากนะ เห็นแบรนด์ชัดเขียวเลย
เอาครึ่งตัวบนดิพี่
จริงเหรอครึ่งล่างไงถ่ายครึ่งล่าง เดี๋ยว รีดพร้อม
หลุดเละเทะหมดแล้ว
มาเลยเก๊กไปเลยเดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดขนาดนั้นยังไม่พร้อมจัดท่า
คทากรเลยอะพี่ ผักกับนี้ผมไม่ได้กินนานมาก
ได้ไหม
แป๊บนึงครับ
ไม่ได้กินแต่แบบ
นี่ฮอกวอตส์เลกาซี่ปะเนี่ย
วิงการเดียมริโวซ่า
ไม่ไหวอะ ตลกอะ
คิดภาพงานแต่งสองคนนี้ออกเลย
เนี่ยลูก
แน่นอน
เนี่ย
เอาเจ้าบ่าวสวมแหวนผู้หญิงครับเจ้าหญิง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกับพี่บอม
เจ้าสาว
ดูรูปนี้นะดูนี้อ่ะแม่ดู
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่จุดตั้งแคมป์แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้หิวข้าวมากแล้วครับทุกคนไปหาข้าวกินดีกว่าครับไป
ว้าว
คนยังคนยัง อืมอืม
นี่อูปัด
เนี่ยสุดยอด
อูปัด อ่านี่ไม่
ใส่แบบไม่อัน
ไม่มีที่หายใจเลยอ่ะดิ
ขอครับพี่ <laughs> รู้สึกกลัว รู้สึกระแวง
ทำอะไรผิดไม่ได้เลยนะวงเนี้ย
ใช่ใช่
มีคนรอซ้ำ จับผิดตลอด
ว้าว
ว้าว
เขาใส่น้ำตาลมาด้วยเหรอครับ
มันเป็นน้ำแข็งหรือว่า
มันเป็นน้ำแข็งครับ แหม
แน่
หมดขวดหมดขวด
คนกันที่จะทำให้มันอร่อย
ว้า ว
เราจะเป็นเบาหวานไปด้วยกัน
มันอิ่มแต่มันกินได้เรื่อยๆคืออะไรวะ
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ของพี่ปุ๊กใช่ไหมครับ
ไป อร่อยมากๆใหญ่มากๆใหญ่มากๆ
อร่อยมาก ตอนนี้นะครับทุกคนผมเข้ามาอยู่ในเต็นท์แล้วครับ อากาศบนดอยผ้าห่มปกคืนนี้หนาวมาก ผมได้ไปเช่าถุงนอนมาเพิ่มอีกสองถุงนะครับ แล้วก็ได้ไปใช้บริการน้ำอุ่นของอุทยานครับ คนละห้าสิบบาท ส่วนตอนนี้นะครับทุกคนผมต้องขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่ตีสามครึ่งเพื่อไปเก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดดอยผ้าห่มปกอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวเราบ้าไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับ ทักทายทุกคนตอนเช้านะครับ ตอนนี้กำลังจะลงจากดอยผ้าห่มปกครับ เมื่อเช้าผมว่าจะไปเก็บแสงแรกแต่ก็ไม่ได้ไปครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วก็อากาศหนาวมากครับ ตอนนี้อากาศ สิบเอ็ด องศาครับ หนาวชื้นครับ สำหรับทริปดอยผ้าห่มปกนะครับ ผมก็ขอปิดทริปไปเท่านี้ครับ ปิดทริปด้วยบรรยากาศฝนปล่อยๆ แล้วก็หมอกหนาๆแบบนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ คุณหมอหนาวไหม
หนาวค่ะ
หนาวมากเลย
แต่ทนได้สู้ได้ เย่เย่
ตรงนี้คือบรรยากาศเก็บแคมป์กองกลางนะครับ มีโฟกซองด้วยครับ
สั่งก็พีมาก
ก็เสียใจด้วยคน กูทำอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนั่งนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งหน้าหรือนั่งหลังพี่
ครบแล้วครบแล้ว
นี้ ชีวิต มันของมีค่าอาจจะเหนื่อยจะล้าแต่อย่ายอมแพ้ง่าย